เบอร์อะไรสักเบอร์หนึ่งอะ นั่นแหละเราก็เรียกให้เขามาดูพอเรียกให้มาดูเสร็จปุ๊บเบอร์สิบวิ่งออกมาจากตรงที่มีศพแล้วศพหาย ก็คือเบอร์สิบเป็น โอ้ยจะมีสักตาไหมอะที่ทุกคนใจดีกับเราให้เราได้อยู่กับเบอร์เก้าคุณลุงคะหนูโดนอีกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นครับ คือผม อยู่กับเบอร์เจ็ดแล้วก็เบอร์เก้าเมื่อกี้แล้วเขาตายได้ไง
อยู่ห้องนอนคนเดียว เออคุณไม่ได้ปา secret ใช่ไหมคะ
ลุงว่า skin ลุงก็แก้มแดงแล้วนะหลานจะให้ลุงแก้มแดงเข้มกว่าเดิมไม่ได้นะเบอร์สองพูดแบบนี้ลุงก็เขินแย่เลย แต่ว่าอย่าเอาเลยดีกว่าลุงแกจะเข้าโรงแล้วลูก แล้วสวนข้อมูลนะ ลุงอยู่ที่สวนลูก ลุงตัดต้นไม้อยู่ลูก ลุงอยู่กับเบอร์สิบแต่จำได้ว่าเบอร์สิบหรือเบอร์อะไรสักอย่างเนี่ยเหมือนจะมาขอตังค์ลุงนะแต่ลุงไม่ให้หรอก ลุงรู้ว่าหลานจะเอาไปเติมเกม
ไม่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 ผมเป็นคนขอตังค์ลุงเอง ไม่ผมขออธิบายก่อนนะครับ ตอนไฟดับผมแอบอยู่ห้องเก็บของ แล้วทีเนี้ยผมจะเดินไปเดินมาผมที่ ที่ผมเห็นผมไม่รู้ว่าอะไรแล้วผมก็มีคนเดินผ่านผมผมจำไม่ได้ว่าใคร ผมไม่รู้อะไรเลย ผมมันก็แค่คนโง่คนหนึ่งที่ยอมให้เธอหลอก ใช่ พี่ต้องใจเย็นๆนะครับ ผมซื่อสัตย์ด้วยเกียรติของลูกเสือ
เรา เราเรากล้าสาบานว่าเราไม่ได้ฆ่าเบอร์เจ็ด
ขอสัญญาว่า
เรากล้าสาบานแล้วเราก็สาบานจริงๆว่าเราเห็นเบอร์สิบวิ่งออกมาจากศพ
ผมมาแอบโอ้ โห
เห็นวิ่งมาจากศพจริงๆแล้วศพก็หาย
ผมไม่รู้ไม่คือ
แอบแอบเหรอคะ
เบอร์สองน่ารักจะตายเบอร์สองไม่มีทางเป็นแมวได้หรอกลูก
ฟังผม โอ้ยลุงผมน่ารักกว่า
จริงๆเห็นเห็นเบอร์สิบวิ่งออกมาจากศพแล้วหาย
อ๋อ คุณลุงเป็นแมวปะคะเนี่ย
ผมไม่เห็นเบอร์หก
แล้วก็ร้านเบอร์สิบถ้าจะเอาตังค์ไปเติมเกมไม่ต้องมาคุยกันเลยนะ
ฮะเติมเกม
ร้านก็ขออะไรที่มันมีประโยชน์กว่านี้สิ
เฮ้ยแล้วผมขอไปเปย์ไปเปย์เพื่อน
เติมโรบัค
ไม่คิดว่าเบอร์สิบน่าจะเป็นคนเก็บศพป้าเพราะว่าศพมันหายจริง
ไปเปย์ไปเปย์ผู้หญิงใช่ไหม ผมไม่ใช่ผม
ๆคุณเป็นเกย์ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยลุงลุงช่วยเช็คให้หน่อยหนูกลัว
ผมเป็น ผมเป็นเพราะผมเป็นคนน่ารัก
จะพยายามทำความเข้าใจลูก
เดี๋ยวผมโดนเบอร์สิบเอาไม้ม็อบฟาดหัว
เนี่ยไปแหละเป็นผมบอกผมบอกผมบอกได้ผมบอกได้ใครเป็นใครเป็นแมว ผมสงสัยเบอร์หกบอกคนนี้ว่าตอนนั้นมีเบอร์เบอร์หนึ่งผมกินเบอร์แปดผมกิน ผมก็เลยสงสัยเบอร์เบอร์หกเบอร์หกมีโอกาสเป็น
อะไรพี่เบอร์สิบคือหนูอยู่ห้องเก็บของเกมที่ทำกันบ้านอยู่
อย่าอย่าอย่าไม่ no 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 no
อะไรพี่
ไม่นะหลานเบอร์สิบได้ก้างปลาตั้งสี่อัน อีกก้าวเดียวหลานก็จะชนะแล้วลูกเสียใจด้วยนะแต่หลานไม่ได้ไปต่อ โอ้ไม่นะทำไมต้องทำแบบนี้กับหลานลุงด้วยลุงรักหลานทุกคนทำไมหลานทุกคนต้องรังแกกันด้วย ทำไมไม่อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข สวัสดี สวัสดีเบอร์สามหลานรัก
สวัสดีครับลุง
สวัสดีสวัสดีลูก
ลุงขอปาดได้ไหม
พอ
โอ้นี่แกจะบ้าแล้วนี่แกจะปาดฉันเหรอเนี่ย
ลุงเมื่อไหร่ลุงจะตอบรับคำขอหนูอะคะ
ขอปาดได้ไหม
ลุงแกจะเข้าโรงอยู่แล้วยังจะเอาลุงไปทำผัวอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวลุงหาให้ก็ได้ผัวน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้ลุงเซ็นเข้ามรดกให้หนู เดี๋ยวเอาเงินมาเติมเกม
สรุปนี่แกรักฉันหรือแกจะเอามรดกจากฉันกันแน่เนี่ยไอ้หลานคนนี้
โอ้ เอ้ยแล้วว่า
เฮ้ยน่ากลัวมาก
ลุง
หลานไม่ต้องกลัวหลานทุกคนอยู่ใกล้ลุงเอาไว้ลุงมีหมัดเมา
ไปปั่นไฟไหม บัตรมา <laughs> เฮ้ยหนูอยากแต่งงานกับลุงนะคะเนี่ย
โอ้โห
ระเบิด
แต่เราเห็นเบอร์สิบ เอ้ยไปปั่นไฟดีกว่า
อยากอยาก ลุงลุงล็อกประตูทำไมอ่ะ
ลุงไม่ได้ล็อกประตูลุงลุงไม่มีทักษะล็อกประตู แต่ว่าลุงเคยเรียนช่างไฟฟ้ามาก่อนนะ ลุงพอจะรู้วิธีการเออเอาขั้วลบขั้วบวกเอ้ย
ในมือลุง
เอ้ย โอ้ยตายสิซาร่า
ลุง
ไม่ใช่ลุง โอ้ยตายสิเมื่อกี้เห็นจ่าๆเลยว่าใครทำเนี่ยลุงเห็นจ่าๆเลย
ใครไม่อยู่บ้าง สอง อ๋อเบอร์สองไม่อยู่
เดี๋ยวคนที่ตามมาเมื่อกี้เราหายไปเดี๋ยวเราต้องคุยกัน เดี๋ยวเราต้องคุยกันก่อน
อืมเบอร์สองเป็นเบอร์สองเป็น
ลุงเชื่อเลย แต่เบอร์สองเขาเป็นเด็กดีนะเบอร์สองเขาจะทำแบบนั้นได้ไง ถ้าตามลุงมานะ โอ้นี่ไง
เบอร์สอง
เห็นจ่าจะ
แล้วลุงจะตอบรับคำรักเอ้ยความรักหนูได้ยังลุง
เรื่องนั้นเอาไว้ทีหลังก่อนเราต้องมาคุยกัน
เบอร์สองตรวจแล้วตรวจแล้ว
อะไรคะ
นี่คือฝีมือของหลานใช่ไหม คนที่นอนอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไม่ใช่หนูไม่ได้ทำ
ลุงเตรียมหมัดเมาแล้วนะ
ใช่หนูไม่ได้ทำ
แน่ใจใช่ไหม ลุงเชื่อใจหนูเป็นครั้งสุดท้ายนะ ทำไมหลานต้องหัวเราะแบบนั้นน่ะ หลานจะทำอะไรลุงหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่หนูหนูไม่ทำร้ายลุงหรอก
โอเคงั้นตามที่สัญญากันเอาไว้ลุงจะเชื่อใจหนูเป็นครั้งสุดท้ายนะ
โอ้โอ้
หลานเบอร์สองบอกหลานเบอร์สองไม่ได้เป็นลุงก็เชื่อใจเขานะ ก็เป็นเด็กดี
แบบไม่อึงเนี่ย
หลานเบอร์สองทำไมหลานเบอร์สองทำแบบนี้
สวัสดีครับ ลุงครับ
โอ้โห โอ้โหเต็มเลย
ลุงในแมวปะครับลุงใน
วิญญาณวิญญาณ